สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนเพจ Thai Yo ทุกคนนะครับวันนี้ผมกับมะนาวนะครับสิ ไปเที่ยวน้ำตก ตาดกวางสีเนาะเหมารถแล้วนะครับ เพิ่นคิดนำสี่แสนสี่แสนกีบนะ ก็ประมาณ แปดร้อยกว่าบาทนะครับก็ เลยเพิ่นพาเลาะเที่ยวเลยนะครับ ก็คือเรทนี้เพราะว่าน้ำมันอยู่ลาวมันแพงนะครับก็เลยว่าสิ ไป เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปทำกันว่าเราสิเป็นจังได นะครับ ถือว่าพาทุกคนนะครับ รอบ เมืองลาวเลยรอบ รอบหลวงพระบางนะครับเด็กน้อยเด็กน้อยใส่ชุดสวย อันนี้คือเปลี่ยนชุดแล้วตอนนี้นะครับผมให้ ทุกคนได้เบิ่งนะครับ เบิ่งเส้นทาง ว่าจากในเมืองหลวงพระบางเนี่ย ออกไปข้างนอกไปจากไปบนถนนเขาเจ้ากาเดี๋ยวสิพาทุกคนนะครับ ไป ที่ ตาดกวางสีนะครับหรือน้ำตกกวางสีนั่นเอง นะครับ แล้วก็ไปเที่ยวที่อื่นเนาะที่มื้อนี้น่าจะยาวมากเลย นะครับ เป็นตอนนี้นะครับห้องกะ มาถึง ทางขึ้นนะครับ น้ำตกตาดกวางสี เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะต้อง ต่อรถขึ้นไปอีกนะครับ ให้มันถึงมันฮอด ก็โอ้ใจเหมือนกันนะมาซื้อตั๋วนะครับ แล้วก็ขึ้นรถ ที่เพิ่น บอกว่าเนี่ยน่าจะท้ากันอยู่แหละ มันเอา เอาน้ำวะ เอาไป เดี๋ยวเราจะไปซื้อปี้ก่อนนะครับ บ่อนซื้อปี้มันก็จะเขียนไว้อยู่ทางนี้ นะครับบ่รู้ว่าวันใด อ๋อนะข้างใน เดี๋ยวสิเข้าไปซื้อปี้ก่อนนะครับ สอง
จุดขายปี
เท่าไหร่ ห้าสิบพัน
เท่าไหร่
ห้าสิบพัน
ห้าสิบพัน
ซื้ออะไรไหม
กินหมูข้าวหม้อ
ก็จะมีแนวกินเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเราจะซื้อ ลงไป อ๋อแล้ว แล้วก็ไปซื้อที่นั่นเหรอ ขนมไหม อ๋อมันก็ขายของเต็มเลยนะครับ
จะไปกินอะไร
อันนั้นมันมีแนวกินอยู่ตรงนั้น
อืม
ข้างล่าง กินไหมล่ะ
กิน
กินก่อนเหรอแล้วค่อยไปขึ้นรถไปทางนั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะครับทุกคน
ข้าว แม่
ก็ส่วนมากก็จะเห็นคนไทยเนาะ
แม่
มีร้านอาหารอยู่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปกิน ข้าวก่อนแล้วเราค่อยขึ้นรถไปนะครับ เหมือนฝนจะตกเลยอะครับ มีแต่ส้มตำไก่ย่างเหรอมะนาว
กินอย่างเธอ
เยอะมาก
ไปกินส้มตำ
อย่างนี้ส้มตำ
แซ่บ
เลือกเลยแล้วแต่
ไม่ร้านไหนก็ได้ เออเลือกร้านไหนดีวะ เดาเราชี้สิ
มันเหมือนกันหมดเลยครับทุกคน แล้วแต่เธอเข้าไปเถอะไป
อันเนี้ยอันนี้เนาะโอเค
นะครับทุกคนตอนนี้เรา ก็กำลังจะขึ้นไปน้ำตกตาดกวางซีนะครับ จาก รถไฟฟ้านี่นะครับซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วก็ขึ้น โอเคเดี๋ยวเราสิขึ้นไปเบิ่งว่าสิเป็นจังไดนะครับผม ก็เหมือนฝนจะตกนี่แหละ นะนั่งรถไฟฟ้าไป รถไฟฟ้านี่แหละรถรับส่งเนาะก็คนละ สามห้าพันนะครับก็ ประมาณห้าสิบกว่าบาทนะครับ
อันนี้ลงไปใช่ไหม
ถึงแล้วนะครับทุกคน เราก็จะลงรถก็จะถ้าผู้ใดลงมาแล้วก็จะ ลงไปนะครับ แล้วเราจะย่างขึ้นไปข้างบน นะครับพอลงรถแล้วเราก็จะย่างขึ้นไปก็จะมีร้านค้าขายของตลอดสุดทางเลยนะ คือมาลาวเนี่ยไม่ จะเห็นว่าสิบ่ได้มีแนวจ่าย มีแนวให้ซื้อหลายอีหลีครับ ตลอดทางเลยสุดทางจริงๆนะครับ
รถรถรถ
แนวกินก็อย่าคิดว่าสิบ่มีแนวกินมีแนวกินตลอดทางเลยอ่ะ
อืม อ๋อ
ดูครับไก่มันแผ่ออกแบบนี้แหละเป็นตัวบางใหญ่นึง ไก่ไหม้เท่าใด
ตัวละแสนกีบ
ตัวละแสนกีบโอ้ตัวละสองร้อยกว่าบาทนะครับ จะเดินขึ้นไป เออเสื้อแบบนี้เนาะมะนาวพี่ว่าโอเคได้พี่
เออนี่นี่ อาศัยไปทำงานเหรอ
อืม
เอานึกว่าจะลาออกจากงานแล้ว
ไม่ใช่ใส่เล่นโอ้ย ไปไป เนี่ยมีร้านอาหารอยู่นี่เรามากินอยู่นี่ก็ได้นี่เออ กะรีบวันนั้นกันอยากกินหิวหิวเกินไป
โอ้ยเธอกล้วยยัดไส้
กิน เมียบ่ให้กินล่ะนี่เท่าไหร่นี่ถุงเท่าไหร่
อืมอืม แม่ค้าคือใครเก่งแท้
ร้อยไหน ร้อยกีบ
แซน แม่ค้าคือบ่ไปโรงเรียน ไปห้องเรียน
ไปโรงเรียนผัก
ฮะ
โรงเรียนผัก
โรงเรียนพักอ๋อ โรงเรียนพัก เอาสิย่างขึ้นไปนะครับว่า สิขึ้นไปจังใดอีกเนี่ยนะครับผมก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
ปอด ให้กินข้าวมาอิ่มๆ
เข้ามา มาย่อยมาย่อย
โอ้โห
อ่า
อันนี้ต้อง
เอาตัววะ
ยังไง ว่า
ใจแล้วมั้ง
เข้าไปเลย
อ๋อ
พญายกันนิดเดียวเข้าบ่ได้วะน่ะ
อ้าวแล้วฝนตกเราจะไปหลบไหนครับเนี่ย โอ้โหดีดีแต่มีห้องอยู่
เออ
โอเคไป ทุกคนครับเรากำลังจะไปที่น้ำตกตาดกวางสีนะครับ
วางซี
ตาดนี่แปลว่าน้ำตก ถ้าแปลว่าตาดนี่แปลว่าน้ำตก ห้ามเอาเครื่องป่า ก็จะมีคนย่างเข้ามา แล้วก็ย่างออกไปนี่ครับ แต่บรรยากาศรอบๆนี่สวยงามจริงๆ เป็นทีมเป็นแก๊งนะครับ
โอ้โห เสียงน้ำตกอ่ะเนี่ย เห็นนะเสียงน้ำตกฮะ
ใช่ อันไหนไม่มีบ่นี่
โอ้ โอ้โห
ไม่รู้ว่า
มีดัง
คือทางย่างก็จะเป็นแบบ ลานแบบนี้เลยเนาะครับถ้า อันนี้คือ น่าจะเป็นช่วงแรกๆเปิดนี่มันน่าจะเขียวเบิดเพราะว่าช่วงโควิดมันปิดสองสองปี
แม่
สองปีสามปีนะครับแต่ว่า
อันนี้ย่างจนแบบอันนั้น
ใช่ ตอนนี้คนย่างก็เลยเกลี้ยงไปแล้ว
จะเป็นห้อง
อืมได้ยินเสียงแล้ว นะครับโอ้มีหมีนะโอ้
อู้หมีหมีหมี
หมี เห็นหมีหนูไหม
โอ้โห
โอ้หมีดำเห็นเห็น ทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปก็หมี อันนี้ครับหมีดำ หมีดำอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ได้เห็น ในตัวหนึ่งคนเนาะอ๋ออยู่ตรงนู้น
มีสามตัวเหรอ
อืม
เนี่ย อ๋อ
ไป
เพิ่งเพิ่งเคยเห็นหมีเลยเนี่ย
อ๋อมาจากเกาหลีหรือเปล่า นี่
เออ
โอ้โบแมน อ๋อมันเป็นหลายภาษา มีควายมีควาย จัดอยู่ในประเภทใกล้สูญพันธุ์เพิ่นว่า ไปเดี๋ยวเขาย่างไปต่อครับ อ๋อก็จะมี ร้านขายเครื่องเสื้อ เกี่ยวกับหมี นะครับ
อุ้ยเธอดูเธอดูกะโหลกหมีเหรอ
หืม อ๋ออันนี้ หมี หมีเมย หมีดำอาซี หมีขั้วโลก กะโหลกมันต่างกัน โอเคเสียงมันจะเสียงน้ำตกใกล้ๆนะครับทุกคน
โอ้โหบรรยากาศเธอ
อ๋อ แค่แรกก็นึกว่าข้าเจ้าติดไว้ซื่อๆเนาะ มาแล้วมีหมีอีหลี อันนี้แนวกินหมีวะ มีกิน อ๋อมีกินนี้อันนี้เด้
อันนี้ก็กิน
อ๋อกิน ข้าวโพด อ๋อซาลีซาลีเนาะ
เธอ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 ถ่ายรูปตรงนี้ให้หน่อยนี่สวยๆโอ้โห
โอเคนี่ครับทุกคนใกล้ฮอดแล้ว ใกล้ฮอดแล้ว
บรรยากาศแบบร่มรื่นมาก
อืม
โอ้โห ว้าวสวยมากเธอดู
เชิญต่อ เออเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไป โอ้โหดูสีน้ำครับ
โอ้น้ำ น้ำเป็นสีฟ้าเลยอะ
ทุกคน
เหมือนที่เขารีวิวเลย
สีน้ำครับ
โอ้ยอยากเล่นน้ำฝรั่ง
โอ้โห ฝรั่ง <laughs> โอ้มากินข้าวอยู่นี่ก็ได้
โอ้ยเธอมันสวยมาก
โอ้โหแบบเหมือนน้ำทะเลเลยเนาะอ๋อสีน้ำ
โอ้โหเสียงสองเสียงสามต้องมามันสวยจริงๆ
สวยจัง โอ้ย
ถ่ายรูปฝรั่งก่อนนะ
โอ้ย สาว
เอา
ไป นี่ครับเราถึงน้ำตกกวางสีแล้ว เราจะขึ้นไปถ่ายรูปตรงนั้นแต่ว่า
โอ้โห
เราไม่ได้เตรียมชุดมาเล่นน้ำนะครับ
ซื้อใหม่เลยค่ะ
อืมบ่ มารอบหน้าก็ได้ ตอนนี้คือถือว่ามาเล่นมาแบบ ให้ทุกคนอื่นคนอื่นได้ชมบรรยากาศนะ
ขอไปถ่ายตรงนี้ก่อน
ว่ามันสวยจริงๆสีน้ำมันสวยมาก
โอ้โห
เห็นในกล้องก็สวยใช่ไหมครับแบบ ใส สีใสมากอะครับ สีฟ้าอ่อนมากเลย
โอ้โห
ไม้นี่ก็ เสี่ยวได้นี่ มันเป็นแบบเป็นชั้นๆเลยครับแบบ เป็นน้ำปูน่ะ ลงมาอันนี้คือน่าจะเป็นชั้นแรกๆเราไปยืนอยู่ตรงนั้นไป
ถ่ายตรงนี้ก่อน ไม่ให้เพื่อนถ่ายก่อน
คนละฝั่งไงคนละมุม โอ้โห โอ้เข้ามาเข้ามา ไปยืนแบบ มั่นใจค่าเคย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
อันนี้พิงไม่ได้เลยนี่
ฝรั่ง
โอ้เสียวมากเลยตรงนั้นพังแล้ว ฝั่งนั้นพังแล้วครับเนี่ย หันหน้ามา นี่ทุกคนฟังเสียงน้ำตกนะครับ ถ้ามีโอกาสเนาะรอบหน้า เดี๋ยวผมจะมาเล่น โอ้โห สวยมากครับทุกคน คือใสมาก น้ำใสมาก ไหลแรงมาก โอ้โห คุ้มมากครับกับการที่เราได้มาครั้งนี้ โอ้โห ทุกคน ฝรั่งใส่บิกินี่เสย ถ่ายได้บ่เนาะบ้านนี่สิบติดแดงวะ <laughs> นี่ครับทุกคน สวยมาก สวยมาก ทุกคนต่างก็เล่นน้ำกันนะครับ
สภาพ
ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับ หลายคนลงไปลอยน้ำว่ายน้ำกันแบบ มันเป็นสถานที่ที่สุดยอดมากเลยนะครับ แบบเป็นชั้น โอ้โห ฝรั่งเนี่ยเอาชุดว่ายน้ำมาลงไปว่ายเลย มันใสมากครับทุกคน มันเหมาะ มันสมแล้วที่เป็นน้ำตก อ่า หินปูนเนาะ มันจะใสกว่านี้ เนี่ยเห็นเห็นเป็นคราบหินปูนเลยนะครับ แบบน่าจะเย็นมากเลยนะครับ เด็กน้อยก็เล่นอยู่ฝั่งนั้นนะครับ ก็คือน่าจะหมดแล้วมั้งหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีขึ้นไปอีกหรือเปล่านะทุกคน แต่แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มมากแล้วนะครับ กับการที่ได้มาครั้งนี้นะครับ ข้างบนก็สวยแล้วครับ โอ้ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ข้างล่างนะครับ ก็จะมีคนมารอแบบพักนั่งพักแบบเยอะมากเลย เนี่ยเดี๋ยวเขาจะพาทุกคนนะครับ ขึ้นไปข้างบนกันนะครับไปอันนี้คือชั้นบนขึ้นมาอีกนะครับ ทุกคนน้ำใสมาก โอ้โห ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะครับแบบ มันใสจริงๆ คือน่าเล่นมากครับ แบบ โอ้โห ดูน้ำสีน้ำสิครับ แบบสวยมาก ก็จะเดินขึ้นสะพานไปเรื่อยๆนะครับฝรั่งชอบมากเลยนะครับ แบบนี้ คือเราจะเจอฝรั่งแบบสุดทางเลยนะครับ เราจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคุณบอกว่าข้างบนนี่
ว้า วสวยมาก
สวยกว่านี้อีกนะครับ
โอ้โฮ
ตรงนี้เป็นที่นั่งแล้วก็หย่อนขาลงไปได้นะ
อา ถ่ายก่อน อุ๊ย
นี่ครับมาขึ้นมา
เธอ เดี๋ยวให้เขาเจ้าไปก่อนให้เขาถ่าย
ข้างบนแล้ว มีร้านอาหารอยู่ข้างบนด้วยครับทุกคน ถ้าหิวข้าวนะครับ ก็มากินที่นี่นะครับร้านอาหารกริมจังโกนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า โอ้โห วิวสวยมากเลยนะครับแบบ โอ้โห ทุกคน มะนาวนี่เก็บภาพอย่างเดียวเลยครับ สวยมากทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตก กวางซี
อ่ะ
แล้วนะตาดตาดกวางซีแล้วนะครับบน
ปองามเนี่ยแบบสีฟ้า
ข้างหลังเรา น้ำใสมากทุกคน
ใสเหมือนน้ำทะเล
โอ้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่อนะครับเดี๋ยวแวะให้ทุกคนได้ดูเป็นพักๆเนาะงามอีหลีและให้มะนาวถ่ายภาพนะครับ
เออ
เก็บภาพนิ่งไปฝากทุกคนอีกทีหนึ่งนะครับไป
ถ่ายภาพให้หน่อยครับ
ดูครับสาวๆ
ไป
ก็มาเหมือนกันนะครับ
ไป
นี่ครับสาวมะนาวก็ไปเทียบกันนะครับดูดิ วันนี้เราพาทุกคนนะครับมาเที่ยวน้ำตกนะครับ เราจะย่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับว่า จะไปได้ไกลแค่ไหนแล้ววิวจะสวยมากแค่ไหนนะครับทุกคน ไปเลยไปมะนาวเห็นอะไรเมื่อกี้ ฮะ
สวยมาก
อะไรสวยมากมันเป็นแบบไหน
คือโอ้ยดู
ไป
ดูตื่นเต้นนะตื่นเต้นจริงๆ
<laughs> แต่ว่าละอองน้ำมันปะทะหน้าตลอดทางเลยเนาะ
ใช่
เอาเมื่อวานนี้ย่างใกล้กว่านี้นะฮะคือหอบแท้ มื้อนี้ย่างไกลกว่านะฮะ แต่รู้สึกว่ามันสดชื่นตลอดทางเลย
แม่น
อ๋อนี่มันกงล้อฮัก แต่ก่อนมันหมุน มันหมุนไปได้แล้ว
โอ้ยเธอ
พระเจ้าบ่ได้ซ่อมมัน
มาเร็วๆ
โอ้โห ดูครับวิวทิวทัศน์ ดูต้นมะพร้าวต้นนี้ครับ ดูข้างหน้าด้วยครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอดครับ วิวอย่างสวย ไปนี่สาว ลงข้างล่างเนี่ย
ไม่ไปข้างบนเหรอมันก็เห็นคนสิ
มาจ้ะไป
มันก็ถ่ายติดคนสิ
เธอขึ้นไปข้างบนแล้วพี่ถ่ายข้างล่างไหม เธอไปไปด้วยกันนี่แหละ
โอ้มีที่ให้นั่งพักด้วยเธอดูร่มรื่นแท้
อ่า ที่นั่ง โอ้คลิปนี้ต้องแบบ สุดยอดของการเดินทางของเราแน่นอนครับ คือถ้า เขาบอกว่าถ้าใครมาไม่ถึง น้ำตก กวางซีตาดกวางซีนะครับแสดงว่าคุณยังมาไม่ถึง หลวงพระบางนะครับ คือเป็นอันซีนมากเลยครับที่นี่ โอ้โห เดินเข้าไปเหมือน เหมือนในนิยายเลยครับ เหมือนในหนังภาพยนตร์เลย ดูมะนาวเดินเข้าไปแบบสวยมาก ใส่ชุดมาสวยมาก วันนี้ โอ้โห
โอเค
ทอน สวยจริงอะไรจริงครับ
ตรงไหน
อ๋อ น่าจะสุดแค่นี้แล้วครับแบบ วิวข้างบนสวยมากแล้ว เห็นไหมครับละอองอะไร
ลองน้ำ
ละอองฝน พัดมา ไม่ใช่ละอองน้ำอ่ะมันพัดมาจน โดนตัวเราอ่ะแบบ สุดยอด อ๋อ เออ แล้วก็มีที่อยู่ข้างล่างอีกนะครับ เนี่ยเราจะเห็นภาพข้าง
เราไปยืนนี่จะถ่ายให้
ภาพข้างหลังนะครับ
ขออนุญาต เอฟ ซี แป๊บหนึ่งนะคะ ถ่ายรูปให้แอดมิน โอ้โห ถ่ายวิดีโอก่อน
ทุกคน เราข้ามมาถึงจุดที่สูงที่สุดของน้ำตกกวางซีแล้วนะครับตอนนี้ตรงนี้เปียกเลยครับแบบ
โอ้โห
หมอกไอ้ไฟไอ้ละออง
ลองน้ำ
ละอองน้ำพัดมาแบบเปียกหมดเลยนะครับนี่
โอ้โห
คือแบบคุ้มมากวันนี้นะ แต่ว่ามันสั่นตึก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 เพราะว่าคนเยอะนะครับเราก็ต้องระวังตัวข้างบนนี่เปียกชื้นมากเลยนะครับแบบ
ชุ่มชื่นขนาดเนาะ
น้ำไหลมาเยอะมากเลยนะครับแบบโอ้โหคุ้มมาก
โอ้โห
คุ้มเนาะโคตรคุ้มอ่ะ
มันสวยมากเธอ
สุดยอด
โอ้โห
ตอนนี้กล้องเปียกหมดแล้วครับ ทุกคนกล้องเปียกหมดแล้ว ตรงนี้สวยมาก นี่ ไปเดี๋ยวเราจะกลับไปแล้วนะครับไปมะนาว มะนาวต้องกลับแล้ว
มันเย็นเลย มันชุ่มชื่นมากเลยเธอ ไปรีบไป
เดี๋ยวให้เขาถ่ายกัน โอเค เสียวเสียว มันสั่นมากเลยนะครับทุกคน นี่ครับอีกมุมหนึ่งเมื่อกี้เราไปยืนตรงสะพานนะครับ คนก็จะไปถ่ายรูปตรงสะพานกันนะครับ วันนี้เอาสิ มายืนตรงนี้นะครับ คือน้ำตกไหลลงมาใสจริงๆครับแบบ โอ้โห ทุกคนไกลนะประมาณยี่สิบกว่าโลแต่ว่า มันก็คุ้มค่าสำหรับการมาถึงของเรานะครับ ทุกคนที่มาถ่ายก็มันก็จะวิวสวยมากเลยนะครับ โอ้โห ผมกลับขึ้นมาอีกรอบนึงนะเมื่อกี้นี่ผมขึ้นมาเก็บภาพนิ่งแล้วนะครับผมก็สิพาทุกคนมาเบิ่งว่ามันสวยสมคำล่ำลือจริงไหมน้ำใสจริงไหมนะครับ สวยสวยมากใสมากนะครับทุกคน เบิ่งเลย ต่ำกับเจ้ามาเที่ยวเอง น้ำข้างล่างใสใส นี่ครับ ถ้าอยากให้งามกว่านี้ ต้องมา สัมผัสเอง ต้องมาเล่นเอง ลงไปเล่นได้ครับอยู่ข้างล่าง น้ำใสหรือ น้ำตกแบบสูงขนาดป่ะ อันนั้นน่าจะสุดแล้วนะครับคือเขาย่างขึ้นมาประมาณ สองสามร้อยเมตรนะครับ หรือโลนึงพอแหละ จำบ่ได้แล้วมันย่างขึ้นมาแบบชมความงามของบรรยากาศขึ้นมามันก็เลยรู้สึกว่ามันบ่ไกล นะครับเบิ่ง โอ้โหเบิ่งเอาเลยคุ้มครับ ยอมรับว่าคุ้มเลยผมเหมารถสามล้อมา ก็ในราคาประมาณ แปดร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าโคตรคุ้มอ่ะ แล้วเขาก็เสียค่าเข้าเสียค่ารถขึ้นมาอีกอะ บ่หลายนะครับก็ถือว่ามาฮอดแล้วมันก็ คุ้มทุกอย่างเลยก็อยากให้ทุกคนได้มาลองเบิ่งอยากมาลอง อยากให้ทุกคนได้มาเบิ่งมาเห็นกับตานะครับ มาดื่มด่ำกับธรรมชาติมันสวยมากเลยนะลมตี น้ำมันนะเห็นไหม น้ำพัดมา ถ้าถึงหน้าคนนี่ก็คือ อันนั้นแหละคือเปียกไว้ละชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นนะครับ เหมือนข้างล่าง วิวสวยมากครับโอ้โหจริงๆสุดยอดสุดยอด อือหือ มาเลยนะครับมาเลยถ้ามีโอกาสอยากให้ทุกคนได้มาลองสัมผัสกันจริงๆนะครับตรงนี้ น้ำตก ตาดกวางซีนะครับ มีวิวให้ทุกคนถ่ายรูปได้เยอะมากเยอะจริงๆฟังเสียงเลยครับความชุ่มชื้น ชุ่มชื่นชื่นชื่อแบบชื่นใจอ่ะ มาแล้วฮะ คือผมอยากลงไปเล่นแล้วแต่ว่าผมไม่ได้เตรียมชุดมาเล่นนะครับแต่ข้างล่างเนี่ยเขาเล่นแล้วตลอดทางเนี่ยเขาจะเล่นตลอดนะครับแล้วก็จะมี คนแวะถ่ายรูปเป็นพักๆนะครับ ทั้งคนไทยคนลาว คนต่างประเทศโอ้เยอะมากครับ คือภาพสวยมากอันนี้คือเก็บภาพมาให้เบิ่งคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมจะต้องขอตัวไปก่อนและกลับไปแล้วนะครับเดี๋ยว รอติดตามกันว่าผมจะพาทุกคนไปใส่อีกแน่นะครับอยู่ลาวเนี่ยมีที่ท่องเที่ยวแบบสวยมากเยอะมากเลยจริงๆทุกคน โอเคครับทุกคนเห็นไหม ก็กลับจากไอ้อย่างก็
โรงแรมกลับจากน้ำตาดปากไม่ได้เปิดแล้วนี่
น้ำตก น้ำตก ตาดกง
กวางซี
ตาดกวางสี
ตัดเป็นสี่
สี่แสนนะครับผม
สี่แสน
ครบโอเคขอบคุณครับ
โอเค
ก็เอากัน
แรงเนี่ยคนนี้เจ้าก็แอดไลน์
โดยโดยขอบใจหลาย ก็ตอนนี้ก็ถือว่าเราไปครบทุกที่แล้วนะครับ ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหนื่อยมากแต่คุ้มมากสวยมากนะ
บ่มื้อนี้แบบตื่นแต่ดึกอีหลีเบิดมื้ออีหลี
อืม
พอพอ
ก็ตอนนี้เราก็กลับมาจาก
น้ำตก
น้ำตกตาดกวางซีเรียบร้อยนี่ครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับภาพที่เราเก็บมาแล้วก็สวยงามนะครับก็กลับมาถึงโรงแรมเรียบร้อยนะครับนี่โรงแรมมรดกเนาะถ้าผู้ใดยังมาอยู่เนาะโอเค ทุกคนสำหรับคลิปนี้เราทั้งสองก็ขอตัวไปพักผ่อนแล้ว เดี๋ยวตอนแลงเรามาเบิ่งกันว่าเราสิพาไปไสเราไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ